สวัสดีครับ ตอนนี้น้องของผมก็มาอยู่กับผมแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องของผมน่ารักมากเลยนะครับ นี่ใส่เสื้อสีชมพู น่ารักมากเลยนะครับ นี่ทุกคนคิดว่าน้องของผมน่ารักหรือเปล่า ถ้าน่ารัก ก็กดไลค์มาเลยนะครับ ถ้าทุกคนคิดว่าไม่น่ารักข้ามวิดีโอนี้ไปเลย นั่นแหละ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าน่ารักมากแบบมากๆเลยนะครับ มากที่สุดในโลกเลยอ่ะ สามารถกดติดตามและคอมเมนต์และแชร์ให้เพื่อนได้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่คือน้องของผม เขาชื่อว่าลลิสาเอกพันธ์ ชื่อเล่นคือลิสา นะครับ หรือเรียกว่าลิซ่าก็ได้นะครับ
ลิซ่า
นั่นแหละ แล้วก็ น้องของผมอยู่ป หนึ่งทับห้านั่นแหละครับ นี่ น้องของผมอยู่โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดนะครับเขาอยู่ปหนึ่งแล้ว
พี่ พี่นะ
นะครับ
พี่นะ
<laughs> โอเคลูก
โรงเรียนจะมีเรียน
เซนต์แมรี่เหรอลูก โอ้
พี่การอยู่ซี
พี่อยู่เซนต์แมรี่ลูกเดี๋ยวปีหน้าพี่จะย้ายไปอนุบาลกับลิสานะลูก นี่ เดี๋ยวปีหน้าผมจะย้ายไปอนุบาลกับน้องของผมนะครับ แต่น้องของผมจะอยู่ปสองนะครับ ถ้าปีหน้า ส่วนผมอ่ะ ผมจะอยู่ปห้านะครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะอยู่ปห้า เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวถ้าผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ปห้าทับไหน
ตอนเย็นพี่กันจะ รับหนูไหมอ่ะ
อ้อแต่ถ้าปีหน้าตอนเย็น เดี๋ยวผมจะรับลิสากลับบ้าน และรอตาของผมที่ชื่อว่าตากอบกลับบ้านนะครับผม
น้องกับใครอ่ะ
นี่ นี่คือน้องของผมเองครับ
มันใกล้จะเจ็ดขวบแล้ว
<laughs>
ตอนนี้หนูอายุหกขวบเองใกล้ ถ้าหนูอายุเจ็ดขวบจบแล้วก็หนูอายุแปดขวบ
แปดขวบเจ็ดขวบ
คือปสาม
เจ็ดขวบลิสาก็สามารถมีบัตรประชาชนได้แล้วนะลูก ส่วนพี่เลยอายุเจ็ดขวบแล้วพี่ก็สามารถเอาบัตรประชาชนได้
แล้วหนูอายุแล้วหนู ถ้าหนูอายุสามสิบแปดขวบน่ะ
เอ๊ะ ใครจะไปเป็นไปได้อ่ะสามสิบแปดขวบ ไม่ใช่หรอกสา
สามสิบเจ็ดถ้าถ้าหนูโตขึ้นไปอ่ะจบเรียนน่ะหนู
จบเรียนก็
เอาบัตรประชาบัตรประชาชนใหม่ไหม
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ถ้าจบปแล้วอ่ะ ถ้าจบประถมแล้วลิสาก็อาจจะขึ้นมัธยมได้นะ ใช่ไหมครับ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนคิดว่าผมพูดถูกอ่ะ ก็สามารถคอมเมนต์ ว่า กันกันพูดถูกได้เลยนะครับ แต่ถ้าผมพูดไม่ถูกก็
ถ้า
ข้ามวิดีโอนี้ไปเลย เออ <laughs> อย่าหัวเราะลูก
ค่ะ
อืม นี่ ลิสา รู้ไหมทุกคน ลิสามีทรงผมด้วย ทุกคนคิดว่าทรงผมนี้สวยไหม ทุก
หนูเลือกหนูเลือก
รู้ไหม
เอง
ใช่ลูก ทุกคนคิดว่าทรงผมนี้อ่ะมีคนเคยใช้เป็นกี่คน หรือไม่ก็เป็นพันล้านคนหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่หรอก <laughs>
กัน ไอ้ยาหัวเราะเมื่อวาน
เออพี่ตลก เออ
เมื่อวานหนูไปไหนอ่ะ ไปบิ๊กบุ๊กใช่ไหม
อืมหรือพิเศษ
เป็นพิเศษ
บิ๊กบุ๊กก็ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด
โรงเรียนกวดวิชกวดวิชาบิ๊กบุ๊ก พี่กันทำไมพี่กันไม่เคยไปเพราะอะไร
อืม พี่ความจำดีนะลูก
คำจำ
ความจำดี
แล้วหนูน่ะ
ลิสาก็ความจำดีนิดหน่อยนะ
ไม่อ่ะ
ก็ลิสาไปเรียนพิเศษไง ทุกคนคิดว่าใช่ไหม ใช่ก็กดไลค์มาสิครับ
ใช่
ถ้าไม่ใช่ ข้ามวิดีโอนี้ไปเลย <laughs> โอเค เบื้องหลังความสนุกแต่ผมไม่เอาดีกว่า ผมจะเอาแบบตรงๆเลยนะครับ แต่ผมว่าผมขอให้คลิปนี้จบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย